แนวโน้มของมวลอากาศเย็นจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะอุณหภูมิจะค่อยๆกลับมาสูงขึ้นคุณผู้ชมคะวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังแรงยังคงปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะทำให้เช้านี้หลายพื้นที่มีอากาศหนาวเย็นและมีลมแรงโดยเฉพาะทางภาคอีสานค่ะเช้านี้หลายพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดนี่อยู่ที่เลขตัวเดียวนะคะแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึง 4 กุมภาพันธ์แนวโน้มของมวลอากาศเย็นจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะอุณหภูมิจะค่อยๆกลับมาสูงขึ้นแต่ภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็ถือว่ายังคงมีอากาศเย็นสบายกันอยู่ในช่วงเช้านะคะหลังจากนั้น 2-4 กุมภาพันธ์คาดว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะพัดพาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมเพราะฉะนั้นนะคะช่วงปลายสัปดาห์บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะคะส่วนทางภาคใต้วันนี้ภาคใต้ตอนล่างยังคงต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักและคลื่นลมแรงต่ออีก1วันนะคะแต่ว่ากลางสัปดาห์เป็นต้นไปพอลมหนาวอ่อนกำลังลงไป